สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหมอลำทำเกษตรเด้อค่ะ มารายงานตัวจ้ะพี่น้อง วันนี้หมอลำเอาไอเดียดีๆมาฝากค่ะ
เฮ็ดอีหยังค่ะ
ผักกาดเห็นบ่
อุ้ยคืองามแท้
ตัวนี้สิเป็นผักกาดหินพันธุ์พื้นบ้านจ้า
เอาคือสีงามแท้
อันปลูกปลูกไว้ถ้ากินปลูกไว้ถ้าขายปลูกไว้ขยายพันธุ์จ้า
พันอีหยังล่ะนี่
พันธุ์พื้นบ้านเฮามันเป็นผักกาด
ผักกาดหิน
ผักกาดหินผักกาดก้านกล้วยนะ
โอ้
นี่มื้อนี้เอาเอาเอาไอเดียมาฝากค่ะ
ก้าน เป็นหยังคือว่าไอเดีย
ไอเดียการปลูกผักแบบง่ายๆบ่ต้องไปยุ่งยาก
หวานเลยบ่
ผสมดินปลูก ผสมขี้ฝุ่น
ค่ะ
ผสมแกบดำ
ค่ะ
ขี้แกบเน่าเก่าเฮาก็ได้
ค่ะ
เฮาก็มาผสมคลุกเข้าแล้ว
ค่ะ
เฮาก็เอา อันนี้นี่ให้มันสิได้เขาเอิ้นว่า two in one
เฮ็ดแนวได้คือว่า two in one
two in one คือที่แรกเขาสิเหน็บผักบัวก่อน
นี่ผักบัวก่อน
เหน็บผักบัวก่อน
อ่าสอง
บัดที่นี่พื้นที่มันมันว่างมันบ่
ค่ะ
พื้นที่มันว่าง
หว่านผักกาด
หว่านผักกาดบัดนี้
อุ้ยบ่มีหญ้าเด้
เออก็เลยมาหว่านผักกาดนี่
เออ
คู่สังเกตเบิ่งบ่นี่โตที่เฮาบ่ได้หว่านผักกาดใส่หญ้ามันขึ้นบ่นี่
ขึ้น
หญ้ามันขึ้นนี่นี่นี่มันคุ้มมันคุ้มหญ้าบ่ได้นี่แต่ตรงที่เฮาหว่านผักกาดเห็นบ่
โอ้ บ่มีหญ้า
บ่มีหญ้าค่ะ
อุ้ย
ประโยชน์ที่เฮาสิได้รับคือ ผักกาดเฮาก็ได้กินนี่
ผักบัวเฮาก็ได้กิน
อ่าผักบัวเฮาก็ได้กิน
เออ
นี่นี่นี่คือข้อดีเพิ่นเด้อนี่
โอ
แล้วก็เขาก็สิต้นอวบต้นอ้วนนำ
้ เออ
หญ้าก็บ่เกิดนำอันนี้คือไอเดียดีๆ
อืม
แต่ถ้าในกรณีมันเกิดมานี่มันเกิดหญ้าแบบนี้นี่
ค่ะ
เฮากระดกออก
เออ
อ่าเฮาเฮาดกออก
ก็ยากที่แล้วบัดนี้
อ่ามันยากบัดนี้ แต่ถ้ามันเป็นผักหมอย่างสิมันกินได้มันก็ยังไข่แม่นบ่
แม่นค่ะ
เออแต่คันถ้าเฮามาหว่านผักกาดแบบนี้ปั๊บ
โอ้
มันสิ บ่ได้ยุ่งยากกับการดกดกหญ้าบัดนี้ แล้วก็ฝุ่นฝอยที่เฮาให้ใส่ปั๊บเนาะฝุ่นปุ๋ยที่เฮาผสมให้กินปั๊บนี่เฮาก็บ่ต้องไปใส่ซ้ำอีกเพราะเฮาผสมให้เรียบร้อย
ห่วยห่วยห่วย พวกปลูกหอมแดงศรีสะเกษนี่ หว่านผักกาดน้ำสิบ่ดีปะถูก
ก็ดีล่ะเนาะ
เออ
บัดนี้มันขอดีแบบนี้อีกแบบนึงเด้อครู่
ว่า
นี่ถ้าถ้าผักกาดตัวนี้มันพอกินปั๊บเฮาดกออกปั๊บ
ดกออกมองที่ผักบัวเกิด
อ่าดกออกมองผักบัวเกิดนี่ซะก่อน
โอ
เออนี่นี่เนี่ย
้ โอ้ให้เพิ่นคืน
ดกออกแบบนี้ซะก่อนให้เพิ่นคืนให้เพิ่นขยายก่อเพิ่น
โอ
ม้วนหมู่นี้เอาไว้ก่อนอย่าท่านฝ่าไปสู้เพิ่น้
้ โอ
อ่ากินฟังนี่ก่อนนี่
โอ้
ที่นี่เพิ่นก็สิขยาย ขยายของเพิ่นนี่เห็นบ่เขาสิแตก แตกก่อเองเพิ่นนี่เห็นบ่
แม่นค่ะแม่น
เออ
โอ้เก็บคางผักบัวก่อนว่าซะ
บัดนี้ เก็บขางผักบัวก่อนตัวนี้ก็ให้เพิ่นคุ้ม คุ้มหญ้าไว้ซะก่อนแล้วก็คุ้มความชื้นไว้ซะก่อนนี่เห็นบ่
เออ อืม
นี่นี่ไอเดียดีๆจ้ะพี่น้องสำหรับพี่น้องผู้ที่พื้นมีพื้นที่บ่หลาย พื้นที่เล็กๆน้อยๆจังซี่นะจ้ะ
นี่ที่ละ
นี่นี่นี่ นี่เห็นบ่
แม่น
ดีบ่ครู
ดีค่ะไปเฮ็ดเด้อ
นี่ อ่าซ้ำนี่เป็นเงินเลยเด้นี่
เออแม่น
ถ้าเฮาไปหว่านแต่ผักกาดอย่างเดียว เฮาสิได้แต่ผักกาดอย่างเดียว
เออ
แต่คันเฮาปลูกผักบัวไปนำแล้วเฮาหว่านผักกาดแกม
อืม
มันกะ มันก็ได้ทั้งสองอย่าง
กินเลยกินสองอย่าง
ได้กินสองอย่าง
เอาเอาใส่สามสี่อย่างก็สิบ่ได้กินสามสี่อย่าง
ได้บัดนี้บ่แม่นแต่ซ้ำนี่เด้
เฮ็ดจังได๋บัดนี้
ผักชนิดอื่นเฮาสามารถปลูกผสมกันได้มามานี่มาสิพามาเบิ่ง
อันไหนอีก
นี่มานี้ค่ะ เนี่ย
อ้าวขึ้นช่า เออ
ขึ้นชาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นบ่
เออ
ขึ้นชาย กับผักซีลาวเฮา
อืม
ปลูกผสมกันได้จ้ะ
จ้า
เป็นอย่างคือว่าปลูกผสมกันได้ เฮากะตีแปลงแบบเดียวกัน ขั้นแรก ให้เฮาเอาผักขึ้นชายนี่ลงก่อนคือกัน
ปลูกขึ้นฉ่ายก่อน
ปลูกขึ้นชายก่อน พอปลูกขึ้นชายแล้วบัดนี้เฮาก็มาพ่วนพ่วนพ่วนดินกะว่าขึ้นชายติดแล้วเนาะตัวนี้สิเป็นแบบเพาะพันธุ์ใส่ ถาดใส่ถาดหลุม
ค่ะ ค่ะ
อ่าปลูกก้อนบัดนี้พอขึ้นชายติดแล้วปั๊บเฮาก็เอา
ผักชีลาว
ผักซีลาวนี่มาหว่านบัดนี้
เออผักชีลาว
เอาผักซีลาวถ้าเอาผักซีลาวมาหว่านปั๊บบัดนี้มันสิขึ้นพร้อมกัน
ค่ะ
แต่บัดนี้ผักขึ้นชายนี่คือเขาต้องการ เขาต้องการแสงหลาย ผักซีลาวก็ก็เริ่มใหญ่บัดนี้
แม่นบ่คะ
เฮาก็เอาผักซีลาวนี่ออกกินบัดนี้
เอาออกค้างต้นขึ้นชาย
เอาข้าง ข้างต้นขึ้นชายบัดนี้
เออ
นี่สิเป็นลักษณะนี้จ้ะนี่
เวลาขายนี่ตัวใดราคาดีกว่ากันขึ้นชายบ่
มันสิเป็นช่วงจ้ะ
เป็นช่วงบ่
มันสิเป็นช่วงขึ้นชายนี่ถามว่าราคาดีบ่ ช่วงดีน่ะก็ดีดี
อันเอื่อยเอื่อยอันอยู่แถวโซนบ้านเฮาน่ะมันจะมี เออ รีสอร์ทหลายแห่ง พวก อีหยังเกาะ เขาเอิ่นว่า
บ้านพักตากอากาศ
แม่นค่ะ
อืม
ที่ เข้าเฮ็ดเป็นชุดทรงเพิ่นได้บ่
ส่งอยู่เด้
ถุงละหะถุงรวมเบิดน่ะนะ
ร่วมนะห้าสิบบาท
รวมถุงละห้าสิบบาท
แม่นค่ะ
อันให้ทักใน ช่องหมอลำทำเกษตรเลยนะคะ
แม่ ก็เลยคิดค่ะ
โพสต์พักย่ำนี่บ่เวลานี่บ่ห้าโมงนี่บ่
อันมันยากโค
ยากบ่
มันหลายสวนหลายมองไป
เอ้า
ก็ต้องได้หด
อืม
ข้อดีของการหดผักแบบนี้คือเฮาได้เห็นแมงไม้นำ
เห็นเพียพร้อม
แม่นค่ะเฮาบ่ได้ใส่สารเคมี เออหด
ที่ละคุณ
หดยามใดก็ได้ค่ะครู่เอาที่สะดวกค่ะ
อ๋อ
แต่ว่ายามมื้อแลงเฮาก็หดอีกรอบนึง
อืม
เป็นหยังคือหดอีกรอบนึงมาตี
อุ้ยอันหมอลำคือปลูกผักคอนโดอ่ะ
ใส่ก็ครู่
ปลูกบักแตงคางนั่นเป็นกะหล่ำเลยไปเป็นบักพริกค่ะหดเทื่อเดียวได้เบิด
แม่นค่ะ อัน หดเดียวได้เบิด
อา
เทคนิ่คดีๆค่ะคอเขาเอิ่นว่า ใส่หัวได้จังหน่อย
เออ
ให้มันคุ้มค่า
คุ้มตัวละเนาะ
แม่นค่ะ
มีผักหนอกพร้อม
ผักนอกก็มี
กะหล่ำพร้อม
กะหล่ำพร้อมจ้ะผักนอกนี่เขาสีมาคม
เออใช่เงาแตงเลย
เออ ใส่เงาบักแตงเลยกะหล่ำนี่เขาสีมากแดด
อ่ะ เออ
แดดแน่ห่มแน่
ก็เลยปลูกข้างนอก
ก็เลยปลูกข้างนอก คือยังผักกาดยังสี่เขาสีมากแสง
เออ อ่ากระปลูกตรงกลาง
ก็ปลูกตรงกลางคือมะเขือส้มจังสันน่ะเห็นบ่
เออ ค่ะ
มะเขือส้มนี่เขาก็สีมักแสง
เออ
เขาก็ใส่ซะหมองนี้เลย
อืม
นี่ม้วนมูนี่แม่นบัดจ้ะนี่นะ
หอม
แต่คันทาแดดมาแห้งๆช่วงเดือนเมษาเดือนมีนาเมษาห่วงช่วงเดือนสี่เดือนหาแดดแห้งเอาสแลมขึ้นคุ้มปั๊บ
โอ้
แสงเขาสิพอดีพอดีเลยจ้ะ
โอ
เป็นเทคนิคดีๆสำหรับการปลูกผัก
้ ค่ะ
บ่ยากจ้ะพี่น้องปลูกให้ได้กินเหลือกินเฮาก็ขาย
แม่นบ่
กินบ่เบิดดอกจ้ะ
บ่เบิดค่ะได้ขายแท้
อันผักม่อนนี่เฮาสิส่งตลาดสีเขียวจ้ะพี่น้อง
โรงพยาบาลอำเภอสิรินธรเนาะ
แม่นค่ะโรงพยาบาลอำเภอสิรินธรให้ผู้ป่วยโรคเบาหวานความดันหลักกะคุณหมอ
ได้กินน้ำเอื้อยละปลอดสาร
ได้กินน้ำกันค่ะได้กินน้ำกันปลอดภัยแน่นอน
อ่ะ อาหารปลอดภัยค่ะจากสวนเพลิน
แม่นจ้ะ
ขอบคุณไอเดียค่ะในการปลูกผักนะคะไอเดียง่ายๆสไตล์บ้านๆค่ะของหมอลำทำเกษตรค่ะ
เฮ็ดง่ายๆค่ะแบบง่าย
ง่ายได้กินพร้อมเป็นวะ
ได้กินพร้อมได้ขายพร้อม
อ๋อ
ได้เงินพร้อม
ได้เงินพร้อม
แม่นค่ะ
เออสำคัญเนาะได้เงินพร้อมเนาะ
เดี๋ยวนี้แหละตัวสำคัญ
<laughs>
ปลูกแบบง่ายๆจ้ะเฮาเฮ็ดแบบผสมผสานไปเลยเพราะว่าพืชบางอย่างไงสิเนาะมันก็ต้องอาศัยไล่แมลงอาศัยแบบเกื้อกูลกัน
เหมือนผักเสียนนะ
แม่นค่ะผักเสียนเนี่ยสิกินเข้ากับฉุนแต่ว่าหันแมงใหม่ก็มากๆได้คู่
แม่นบอกคะ
แมงใหม่มากแห้งคือย่างหมักแตงยังสิเนาะเป็นหยังเขาคือต้องมาปลูกผสมกันกับผักอันนี้นี่นี่
มะเขือเทศ
มะเขือเทศเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่ากินของแต่ละกินนี่มันสิบ่คือกัน
แม่นบ่
บางกินมันก็จะไล่แมลงพอแมงใหม่เข้ามาปุ๊บบาดนี่มันเห็นพืชหลากหลายมันบ่ล่ะมันก็สิงงเลยว่าเอ้าตกลงเขาสิกินหยังกันแน่ละบัดนี้
ก็เลยกินบ่ถูก
ก็เลยกินบ่ถือก็เลยกินอันนั้นแน่กินอันนี้เนี่ยพืชเฮามันก็เลยเสียหายหน่อยที่สุดจังซี่นะ
อืม
เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่สารเคมีเฮาบ่ได้ใส่หวานใส่ยาตัวนี้คือเป็นอินทรีย์ล้วนๆเลยจังซี่นะจ้ะมันืก็สิสะดวกมันก็สิง่ายเฮานำ
อ ม ผักเป็นตะกี้
แล้วก็คือจังซี่เนี่ยเห็นบ่อินทรีย์อีหลีเด้ครูเห็นตะกะแตนบ่นี่นี่นี่
เห็นจ้ะ
นี่มีตะกะแตนเห็นบ่เนี่ย
เห็นค่ะนี่ดิ
ถ้าเฮาเฮ็ดเคมีปั๊บตะกะแตนม่วนหมู่นี่สิบ่มาไกลเลยนี่
อืม
แต่ว่าของเฮานี่คือปลอดภัยอีหลี
อาหารปลอดภัย
อาหารปลอดภัยค่ะ
อืม
ถ้าพี่น้องสนใจอยากมาเยี่ยมหรือว่าอยากมาให้กำลังใจก็มาได้นะคะศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ตำบลคันไร่หรือสวนหมอลำทำเกษตร
เช็คช่องทางไหนได้หมดเลย
ช่องทางไหนได้เบิร์ดค่ะ Facebook ก็ได้ YouTube ก็ได้ TikTok ก็ได้ซื้อเดียวเลยสวนหมอลำทำเกษตรยินดีต้อนรับพี่น้องค่ะผู้ใดอยากมาเยี่ยมยามถามข่าวเขายังรับคณะศึกษาดูงานคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้องสวนเฮาสดใสเหมือนเดิมเสมอค่ะ
อ้าว
ขอบคุณพี่น้องผู้ที่เข้ามาเด้อค่ะเดี๋ยวหมอลำมีเทคนิคดีๆเสียมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าอยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันร่ำรวยสุขุสุขคนเด้อ เอฟ ซี หมอลำทำเกษตรสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย